สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวจังหวัดอะไรนะ
ระยอง
จังหวัดระยอง ไปกี่วัน ไปนอนหนึ่งคืนที่ระยองนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ไหนก่อน จุดแรกเลยที่เราจะไปคือที่ไหน
เรือ
ไปทำอะไรก่อน
พายเรือ
ไปพายเรือที่
พายเรือ
พายเรือคายักด้วยที่สวนพฤกษศาสตร์จังหวัดระยองนะคะ ระยะทางจากบ้านเราไปก็ประมาณ1ชั่วโมง20นาทีเนาะ น่าจะไปถึงประมาณเกือบเกือบ9โมงแหละ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง เจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่สวนพฤกษศาสตร์แล้วนะ
วันนี้ของใคร
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ให้เรามาติดต่อเพื่อที่จะพายเรือคายักกัน ไปสอบถามราคากันก่อนเนาะ มาเร็ว
ไม่เยอะเลย โอ้ขอถือเรื่องนี้นะ
อันนี้พายเรือคายัก คิดยังไงอะคะ
คิดเป็นลำค่ะลำละ100 บาท1 ชั่วโมง
อ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเราเกินชั่วโมงก็จะคิด
ใช่ค่ะเราจะคิดตอนที่ลูกค้าเกินมา20
เพิ่มใช่ไหม
นาทีค่ะคิดเป็น 50 บาทเกิน 40 นาทีก็100
อ๋อ โดยมากก็ประมาณใช้เวลา
บาท ประมาณชั่วโมงนิดๆค่ะเพราะว่าตอนนี้น้ำมันสูงมันจะรอบใหญ่กว่าเดิมนิดนึง
อ๋อ ก็เคยมาอยู่รอบหนึ่งที่ถ้าไปเราต้องไปลอดใต้สะพานตอนนี้มันลอดไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปกติก็จะเป็นทางนี้เนาะที่ต้องลอดสะพานแต่ว่าตอนนี้มันจะเป็นทางนี้เลย
เออ อ๋อ ย้อนมาวันนี้เป็นย้อนคราวที่แล้วเราไปทางนี้ แล้วก็มาทางนี้
รอได้ยัง
<laughs>
โอเคได้ได้
แล้วก็คือเลือกได้จะไปแบบนี้หรือจะอันนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลือก
เดี๋ยวลองถามก่อน น้อง ลอดก็คือให้นอนลงไปอย่างนั้น
ใช่ค่ะตอนน่าจะต้องนอน แนบเรือนิดนึง
<laughs> โอเคค่ะ ใช้สองลำค่ะ
สองลำ200 บาทค่ะ
อ่ะถือไว้ก่อน
เป็นเงินสดหรือโอนเอ่ย เออโอนแล้วกัน
มาดูบรรยากาศกันนะคะทุกคน น้องๆก็เห็นภูเขานะฟู
ใช่ มันจะมีคนฟ้องตรงนี้
ฮี
ไม่รู้ว่าเขาให้ขึ้นไปทำอะไรไงแต่ต้องขึ้นมาก่อน
แล้วถ้าเกิดเขาปั่นจักรยานนี่เขาปั่นไปทางไหนกันนะคะ
ทางนี้เลย เข้าไปข้างใน
ก็คือจะไปเจอกันข้างใน
จะไปเจอกันได้ที่จุดเนี้ยค่ะ
อันนี้เป็นภาพถ่ายนะคะ
แล้วฝั่งนู้นเขาเป็นของชาวบ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นของที่นี่
สวยมากเลยด้วยกัน
เสร็จแล้วเหรอ
นะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จอะไร
ขายเสร็จแล้วเหรอ
ไม่รู้ ตรงนี้เป็น เชชูชี
มีอะไรบ้างน้องกายเห็นอะไรบ้าง ตอนนี้
ในกล้องทำไมมันเห็นเป็นเล็กจังอะ
กาย กายถ่ายได้เรื่องไหมเนี่ย
เออ ใบบอน
ถ่ายพี่ ก็เปลืองแบต กาย กายถ่ายได้เรื่องไหมเนี่ย
หายได้ แต่ ถ้ามันดับอ่ะหนูจะรู้แล้ว
เออถ่ายพี่ได้ถ่ายพี่ได้ กายเราติด
ติดทางอะไร
กายส่งมามีดิ
ทำไมตรงนี้ใบบัวเต็มเลยอะ
ฮะ
อะไรติด
อ้าว ลากติดมา
ไอ้ ลากติด
ฮะ
ลากติด เขาบอกว่าให้ตามธงเขียวไปนะคะทุกคน
เออธงเขียวตามธงเขียวไป
แบบนี้ อันนั้นอันสีส้มที่เขาบอกว่า
อือฮึ
แล้วก็อันนั้นถ้าเป็นธงสีส้มก็บึงเสม็ดนะฮะ
ไม่ใช่
อะไร
อยู่ข้างในหนุนอยู่ข้างในตรงนั้น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ครับ
เป็นไงบ้าง เหมือนเดิมไหมจำได้ปะ
ไม่เหมือนอ่ะ บรรยากาศ
อย่า
เออ
นี่ฮะเห็นอะไรไหมคะผู้คนเต็มเลยค่ะ
เอา ไม่ทางไหนนี่
ไปเรื่อยธงเขียวน่ะ
ชนอ่ะ
เดี๋ยว ไปทางร่องน้ำ
ถ้าแดดออกน่าจะร้อนอ่ะ ทุกคน เนี่ยอะไรอะไรก็ไม่รู้กลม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 
ใบบอน
น้ำมัน อุ้ยดอกไม้ นี่ค่ะตรงไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนขอตอนนี้เรามาถึงสะพานที่เราต้องลอดลงไปแล้วนะคะฟ
โทรศัพท์นี้หล่น
ู ดูนะคะ
เดี๋ยวมันนิดเดียว
เราจะให้ผู้กล้าไปก่อนนะคะทุกคน นี่นะคะ
นอนมา
ดูนะ <laughs> ไปเลย ดูนะคะทุกคนว่าผู้กล้าของเราจะรอดหรือไม่ แล้วจะมาทำไม
วันนี้จะพ้น
ทุกคนจะไปตาเรานะคะ
บาย ไกด์ถ่ายมามีแล้ว
เอาไปเลย อะไรอ่ะ เฮ้ยหลงตาเราแล้ว Oh my god
เอายัง
เอาเลยทำไม อะไร เอาแล้วถอยทำไมอ่ะ
อ่ะให้มีถ่ายไง เอายัง
นี่ค่ะ
เอาแบบซิ่งๆเลยของเราอ่ะ
อย่า
เฮ้ย ก็
เอากล้องลง
เรารอดแล้วทุกคน เราเจออะไรตุ่มๆเต็มไปหมดเลยก็ไม่รู้นะคะ ช้อนขึ้นมาได้บอนอ อุ้ย
ใครยืนอยู่อ่ะ
ไหน รูปปั้น
นี่กะนี่อาดูดอกไม้บานสวยจังดูดิ
ดอกไหนนะ
ถ่ายนี่
เฮ้ยเก็บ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 
เก็บถ่าย เอาจบแล้ว เครื่องบินเครื่องบิน
ไหนอะ ไม่เห็นเลยอะ
ใกล้ถึงร่มแล้วนะครับ
กลับไป โอเคค่ะขอหยุดกันจะดื้อ
เอาธงสีฟ้าอีกแล้ว เนี่ยหนูเจอธงสีฟ้า
ครับ ธงสีฟ้ามันเป็นอันเก่า
อันสอง ตอนแรกเขาให้ตามธงสีฟ้าเหรอ มันไงอันแดงแดง
เอ้ย เข้าป่าเข้าป่า ทำไมมันเข้าป่าล่ะ
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ ธงสีแดง ส้ม หัวแดง อันนี้ธงสีชมพูคืออะไรอ่ะ
ริบบิ้นครับ
อ๋อ ริบบิ้นสีชมพู
คนมาผูกเล่นมั้ง
ผูกเล่นทำไมอ่ะ สีเขียวอีกเยอะเลย
ก็อยากมีผูกริบบิ้นเหมือนคนอื่น มาผูกไว้หลอกน้องกายมั้ง ให้หลงทาง
เพื่อ หลงทางแต่ มันคือมันไม่ใช่สีเขียวเลยอ่ะ มันเป็นสี ริบบิ้นสีชมพูและสีเขียวแต่สีเขียวอันนั้นเป็นริบบิ้นมันต้องเป็นผ้านะ
ถ่ายอยู่ปะ
หาอยู่
ถ่ายตรงไหมล่ะ
ตรง
ตรงถ่ายตรง
ตรงเหรอ
ถ่ายตรงไปข้างหน้าเลย ทางไหนเนี่ย
ไม่รู้ สีเขียว
หลงแล้ว อ๋อนั่นไงธงเขียว
ตามสี จะลอดใต้ต้นไม้เนี้ยเหรอ
ไม่ได้รอดหรอก อันใหญ่
ทำไมรากเล็กจังอ่ะอันเนี้ย ต้นมันใหญ่แล้วทำไมรากมันเล็กอ่ะ
อ๋อ
หรือว่ามันลอยน้ำ หรือว่าไง
กลับมาแล้วค่ะ ก็จะ ไปเรื่อยๆ นะคะ
แต่ว่าถ่ายเป็นนั้นก็ได้ ถ่ายเป็นภาพนิ่งก็ได้กล้องนั้นอ่ะ
นุ้ยคนไม้ใหญ่จัง มีต้นไม้เยอะมากเลย ตรงนั้นดอกไม้เยอะตรงนั้นน่ะทุกคนดูกัน
แซงไกลแล้ว
แซงเลย Free Fire ปะ
อย่า อย่าเลยอ่ะ ชนแล้ว
ชน
กาย อย่าไปทำป๊าป๊า แสบ
เอาไม่ไปอ่ะ
เดี๋ยวแซงใหม่ เดี๋ยวแอบแซง แซงแล้ว กายมานั่งกับปลาบ้างไหม นั่งกับปลาบ้างไหม
แล้วมันจะสลับกันยังไงอ่ะ
ลงน้ำไง
ไม่เอาไม่ลง
จำไม่ได้เหรอเราลงน้ำไป
ฮะ
ไม่ลงแล้วเนี่ย
มาและจ้าเราเจอธงส้มด้วยนะคะ
เราไปดูอะไรนะ
อันนี้ เข้าไปดูอะไรเหรอ
นี่ไงป่าเสม็ดโบราณเนี่ยป้ายไม่ได้เขียน
นี่จ้าป่าชเบโบราณนะคะฟู ไปเลยค่ะฟู นะคะธงส้มมา
ซ้ายหรือขวา
นู่นหนูเห็นเหมือนอะไร
สวยสวย
ส้มๆอ่ะ
ทางขวาซ้าย
ไม่รู้ขวาร้ายซ้ายดี
เออ ถ่ายไปเลยบรรยากาศ
ดีจ้าแล้วเข้ามาใน อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ อันนี้แบบว่า โอ้ my god แรกเลย อันนี้เอาไปลงช่อไข่อ่ะ
ไม่รู้
เอ้า เนี่ยไอ้นุกคนดำๆใช่ไหม ดำๆตรงต้นไม้นะคะ เนี่ย แล้วไอ้ดำๆมันคืออะไรอ่ะ
ขยับกล้องช้าๆดิลูกคนดูก็เวียนหัวหมด
<laughs> ไอ้ดำๆมันคืออะไรอ่ะ
ก็เป็นโคนต้นไม้เฉย
เต็มเลยอ่ะน่ากลัว
ตัวอะไร
ไหน
ไม่มีหรอก
เอ้า นั่นนะคะธงส้มอยู่ตรงนู้น ลงอ่ะ แต่มันก็มีความแบบว่า นั่นน่ะธงส้มอยู่ตรงนู้นนะ
มีความโบราณเนี่ย
ไม่ใช่ มีความไม่โล่งอยู่ แล้วเรามาจอดทำไมตรงนี้อ่ะ ฮะ
ก็จะให้มันมีรอมี เนี่ยน้ำตื้น
ในน้ำตื้น ไปละ
ตัวอะไรปะ
บายค่ะ บอกขึ้นมาทำไม เขาป๊าป๊าส้ม ขอที่พายเรือหน่อย ไปทางนี้ เออรู้แล้วแล้วมันกลับยังไงอ่ะ หมุนน่ะ
ตอนนั้นกายกับลิดามาพายเล่นในนี้กันไม่ใช่เหรอจำไม่ได้เหรอ
ตอนไหน
ตอนมาครั้งที่แล้วอะ
งั้นเดี๋ยวหนูพายเล่นนะ
มียังไปปีนต้นไม้
ปลาไม้คันนะจ๊ะ
ลิดาพายเก่งอะ
อะไร ขวาเป็นซ้ายเหรอ
แล้วเราจะกลับทางไหนเนี่ย
ว้ายมันกระเด็นอ่ะ ป๊าป๊าตรงนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นแกน อะไรนะสายบัว
เอา จะไปทางนี้ อย่าน้ำเต็มเรือเลยเนี่ย เราเบอร์อะไรอะกายเรือเรา
สี่
เบอร์สี่ปวดฉี่เหรอลูก
ไม่เบอร์สี่ของป๊าป๊าเบอร์9
อย่า
พี่เต็มเลย ไม่เป็นไรยังมีอีกเยอะ
มันมีอีกเยอะ
เออดันไป
เฮีย เฮียไปไหนเนี่ย เฮียไปไหน
ไปไหนก็ได้โตแล้วไป ทำไม เขาทำอะไรอ่ะ
อืม
เห็นวนหลายรอบแล้ว
อ้าวเราวนไปไหน
อยากรู้อ่ะ ขับไปไหน
ตามหาใครหรือเปล่า
แล้วทำไมเขาต้องตามหา
<laughs>
อืม
อืม
เขาพายมาจากแถวนี้แหละ กินน้ำไหมครับ
อ้าวแสงวาย อ้าวแสงวาย <laughs> ยิงระเบิด
ไม่โดน
เอาวะ
อย่า ไม่โดน
ปลาอ่อนปลา
ชิ้นเล็กอะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ไม่มี เนี่ยชิ้นเล็กอะ
ป้า เร็วๆ ไปเลย เร็วเวลาหนูไปหนูจะได้หนีทัน
อย่าอย่า
อืม
เอ้า ปิวมาไหม
อะไรเหรอ
มีอะไรปิวมาปะ
อืม
เฮ้ยเนี่ยมา เดี๋ยวหนูพาย
เอาพายเป็นแนวตรงไป
กลัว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 มันหายแบบ พายไปแล้วมันจะเข้า หาไม่
ต้องพายซ้ายขวาสลับกัน
ซ้ายก่อนเหรอ
<coughs> ฝั่งไหนก็ได้ แต่ต้องพายสลับกันไง ถ้าพายฝั่งเดียวมันก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งเออเออสลับกันกันแหละ
อ๋อมันเอียง
แสดงว่าหนูพายฝั่งขวา เยอะไป เอาฝั่งซ้ายสองที ฝั่งซ้ายสามทีก็ได้อะ